วันนี้มาตอบคำถามเรื่องการวาดสติกเกอร์ไลน์นะคะ พี่ปูจะใช้โปรแกรม ibisPaintX นะคะ แล้วก็ตั้งค่าหน้ากระดาษที่ 1850 คูณ 1600 นะคะ หลังจากที่เราวาดครบตามจำนวนที่ไลน์กำหนดแล้วนะคะ เราก็จะทำการ submit สติกเกอร์ พี่ปูใช้แอปพลิเคชัน Sticker Maker ยื่นขออนุมัติจากไลน์นะคะ และเมื่อไลน์อนุมัติแล้วเราก็สามารถเปิดจำหน่าย หรือใช้งานสติกเกอร์ที่เราออกแบบไว้ได้เลยค่ะ วิธีการระบายเงาไม่ให้ทับที่เราตัดเส้นไว้นะคะ เดี๋ยวพี่ปูจะพาไปดูนะ ก็คือเงาตรงใต้ผมนี้นะคะ ให้เราเข้าไปเช็ค layer ว่า layer ตัดเส้นจะต้องอยู่บนนะคะ หลังจากนั้นเราจะเพิ่ม layer ไว้บนผิวหน้านะ แล้วเราก็เลือกการตัดออก ถ้าอยากให้ดูเงาเป็นธรรมชาตินะคะ เราก็จะเลือกที่ Multiply นะคะ ลองนำไปใช้ดูนะคะ วันนี้เรามาดูวิธีการตกแต่งข้อความสำหรับสติกเกอร์ของเรานะคะ ก็เขียนคำที่เราต้องการไปได้เลย แล้วไปเลือกตรงฟิลเตอร์นะคะ แล้วพี่ปูจะเลือกใช้อันที่2นะคะ ที่เป็นเส้นขอบทั้งคู่ เราสามารถที่จะปรับขนาดความหนาของสีขอบได้นะคะ สามารถเลือกสีได้ พี่ปูเลือกสีขาวนะคะ หรือถ้าใครชอบสีอื่นก็เลือกได้เลยค่ะ ถ้าเรียบร้อยเราก็กดถูกนะคะ หรือต้องการตกแต่งอย่างอื่นก็เลือกฟิลเตอร์อื่นได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้เราก็จะได้ตัวหนังสือที่น่ารักน่ารักไว้ใช้แล้วค่ะ ลองนำไปใช้ดูนะคะ วันนี้จะพาไปดูวิธีการตั้งค่าสำหรับการตัดเส้นแล้วก็ลงสีของพี่ปูนะคะ เริ่มจากแปรงสี พี่ปูจะตั้งค่าความเสถียรนะคะ อยู่ที่สูงสุดเลย มันจะได้มือไม่สั่นนะ แล้วก็การตั้งค่าการดูดสีตรงเครื่องมือดูดสีแบบรวดเร็วนี้นะคะ ปิดไว้แบบนี้นะ แล้วก็การเทสีนะคะ พี่ปูจะตั้งค่าการกระจายของสีเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 2.5 นะคะ เลื่อนขึ้นมานิดหนึ่งนะ ถ้าใครที่ยังไม่ได้ตั้งค่าแบบนี้ก็ลองนำไปใช้ดูได้เลยนะคะ วันนี้จะพาไปดูขอบของสติกเกอร์นะคะ ปูจะมีการเว้นขอบนิดนึงนะคะ จะไม่ชิดขอบจนเกินไปนะ จะต้องมีระยะของรูปแล้วก็ขอบค่ะ แล้วก็ก่อนจะเซฟเนี่ยเลือกเป็นพื้นหลังโปร่งใสแบบนี้นะคะ กดบันทึกแล้วก็เลือก PNG นะคะ พื้นหลังโปร่งใสแบบนี้นะ แล้วก็กดบันทึกได้เลยค่ะ ลองนำไปใช้ดูนะคะ ถ้าหากว่าใครต้องการข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการวาดสติกเกอร์ไลน์สามารถพิมพ์คอมเมนต์ทิ้งไว้ใต้โพสต์นี้ได้เลยนะคะ แล้วเราพบกันในคลิปต่อไปค่ะ